สวัสดีค่ะ หมอพรทิพย์อุดรศัลยกรรมตกแต่งนะคะ วันนี้หมอจะมาคุยเรื่องแผลเป็นนูนนะคะ แผลเป็นนูนคืออะไร แผลเป็นนูนก็คือแผลที่หายแล้วเนี่ยแหละ แต่ว่าแผลเป็นนั้นเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงขึ้นมาในลักษณะนูนขึ้นมาแดงขึ้นมา อาจจะมีอาการคันที่แผล มีอาการเจ็บที่แผล มีเจ็บจี๊ดๆขึ้นมาได้ เราแบ่งแผลเป็นชนิดนี้ออกเป็น 2 ประเภท ก็คือประเภทที่ 1เขาเรียกว่าแผลเป็นนูนธรรมดา ภาษาการแพทย์เรียกว่า hypertrophic scar นะคะ พวกนี้ก็คือจะมีการนูนขึ้นมาในเส้นแผล จะไม่มีการเลยเจริญเติบโตเลยเส้นขอบแผลออกไปนะครับประเภทหนึ่งเราเรียกว่าแผลเป็นนูนคีลอยด์แผลเป็นนูนคีลอยด์เนี่ยก็เป็นลักษณะ ที่เป็นโรคและเป็นความผิดปกตินะคะ มีการหายของแผลที่มากเกินไป มันจะมีการเจริญเติบโตของแผลที่นูนขึ้นแข็งขึ้นและกินขนาดขอบแผลใหญ่กว่าแผลเดิม อาจจะใหญ่จนขนาดที่ว่าเป็นก้อนเนื้อใหญ่ ๆ ขึ้นมาดึงบริเวณนั้นผิดรูปได้เลยทำไมเราต้องแบ่งเนาะ เพราะว่าทั้งแนวทางการรักษาแล้วก็การพยากรณ์โรคของทั้งสองชนิดนี้เนี่ยมีความแตกต่างกันนะครับ ถ้าเป็นแผลเป็นนูนธรรมดาเนี่ย ถ้าเราดูแลรักษาป้องกันให้ดีตั้งแต่เริ่มเป็นแผลนะ พวกนี้มันจะหายได้เอง หรือบางทีไม่ได้ทำอะไรก็สามารถหายได้เอง แต่จะใช้เวลานานมาก แต่ถ้าดูแลรักษาก็จะเร็วขึ้น แต่ถ้าแผลเป็นนูนคีลอยด์ถ้าไม่ได้ดูแลรักษาเนี่ย ไม่มีการหายได้เองเลยนะครับ ก็จะนูนใหญ่ขนาดนั้น แล้วก็มีอาการเป็นๆหายๆไปเรื่อยๆนะครับ หรืออาจจะก่อให้เกิดความผิดรูปอย่างที่หมอแจ้งมา อันนี้ก็เป็นการให้ข้อมูลคร่าวๆ เดี๋ยว EP หน้าหมอจะมาบอกว่าแล้วเรารักษามันยังไงได้บ้างนะคะ บ๊ายบาย